รยากาศแบบนี้ตกแต่เช้าเท่าสวยสิเซาบ่ล่ะพี่น้อง คือเป็นแบบนี้ พายุคันแม่กีนี่ คือเป็นแบบนี้น้อคือบ่มาเข้าเดือนพฤษภาพู้นน้อ จั่งสิได้ตกได้เฮ็ดนาเฮ็ดไร่เนาะค่ะตอนนี้บ่ต้องการแล้วฝน เฮ็ดจั่งใดน้อสิตกเบิดมื้อ เทวดาข้อยหาก็ไปโรงเรียนว่างหั้นค่ะ ไปฮอดยโสธรพู้นเดะ ไกลคักเลย ตกตอนเช้านี่ก็ลำบากนักเรียนล่ะค่ะพี่น้องเอ้ยผู้ใดมีลูกมีหลาน ไปโรงเรียนก็ไปส่งเด้อบ้านนี้ก็ไปส่งแล้ว แต่ว่าบ้านนี้ก็อยู่ไกลยโสพู้นค่ะ เกือบยี่สิบกิโลค่ะ แล้วมื้อนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปซะด้วยนะ บ่อยากขี่รถใหญ่ไป ว่ารถติดตอนเข้าโรงเรียน นี่แหละค่ะคือบรรยากาศนะคะ บรรยากาศฝนตก ฝนพรำฝนริน ก็สิมักแหน่แต่น้องบวบนี่แหละค่ะ บวบที่เลื้อยอยู่นำรั้วนี่แหละค่ะก็สิมักหลาย ฝนให้ความชุ่มฉ่ำแต่ว่าต้นข้าวบ่มักดอกค่ะต้นข้าว เขาแก่แล้วเขาอยากจะเก็บเกี่ยวแล้วค่ะช่วงนี้ชาวนาก็อย่าฟ้าวเก็บเกี่ยวเด้อค่ะพี่น้อง ให้ปล่อยไว้กับต้นเขาซะก่อนเมื่อวานนี้ก็มีคนเกี่ยวข้าวหลายอยู่ค่ะ เพราะว่าข้าวพอเก็บเกี่ยวแล้วก็เหลือต้นชาวนาแล้วค่ะฟ้าแบบนี้คงสิบ่เซาตกหรอกค่ะ ฟ้าแบบนี้ก็สิตกตลอดไปอยู่เบิดมื้อเบิดวันล่ะมื้อนี้ คิดว่าจั่งใดก็ตกเบิดมื้อแท้ อิทธิพลของพายุ คันแม่กีนะคะคันแมกีคันแมกีค่ะ มาจากเวียดนาม อ่าส่วนชาวอีสานใต้ของเราเด้อค่ะอุบลสุรินทร์บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ โคราชเนาะค่ะรวมมาถึงพี้ละทางเก่าพี้ละอำนาจเนาะค่ะอำนาจยโสตอนนี้เขตเราก็อยู่ใกล้ยโสค่ะก็ได้รับอิทธิพลถ้าตกจังหวัดร้อยเอ็ดบ้านเราบ่ตกแหมค่ะแต่ว่าถ้าบอกว่าตกอยู่ยโสธร ตกเลยค่ะบ้านเรามันอยู่ใกล้เขตชายแดนกันค่ะกับจังหวัดยโสธร แต่ว่าถ้าว่าตกร้อยเอ็ดบางเทื่อบ่ตกค่ะแต่ว่าครั้งนี้มีร้อยเอ็ดสารคามแหมค่ะบ่รอดแหละบ้านนาชมบ่รอดต้องตกเบิดมื้ออีกล่ะค่ะมื้อนี้ ดีนะที่บ่มีฟ้านะคะ ที่มีตั้งแต่ฝน ถ้ามีฟ้าแล้วแม่นพอแรงเนาะค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะคืออิทธิพลของฝน ซึ่งชาวนาตอนนี้บ่ได้อยากให้ตกเลยค่ะเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว ข้าวงามๆก็มาโดนฝนโดนหยังก็สิเป็นเชื้อราเชื้อหยังเนาะค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยบ่อยากให้ตกเนาะค่ะชาวนาสงสารชาวนาเถอะแต่พายุก็สงสารคนบ่เป็นอีกแล้วเนาะ เนาะค่ะเนาะ พายุเข้าก็เป็นธรรมชาติก็เข้าใจอยู่ค่ะว่าเป็นธรรมชาติ แต่ว่าก็บ่อยากให้ตก บ่อยากให้ตกในฤดูนอกฤดูแบบนี้เนาะค่ะ ฤดูหนาวก็น่าจะมีลมหนาวมาพัดเนาะค่ะ บ่น่าจะมีฝนมาเลย เห็นใจชาวนาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ทำนามาด้วยความลำบาก แต่ว่ามักแรงก็สิแม่นน้องบวบนี่ล่ะ เป็นหน่วยเยอะเลยค่ะ เป็นหน่วยเยอะเลย ชอบฝนชอบฝนค่ะ